สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอคลิปสัมภาษณ์ครูผู้สร้างแรงบันดาลใจค่ะ ข้อ หนึ่ง ประวัติส่วนตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูธนวรรณศรีณรงค์นะคะ ชื่อเล่นชื่อครูพาที่เด็กๆชอบเรียกกันนะคะ
ข้อ สอง ประวัติการศึกษาค่ะ
คุณครูจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพา คณะศึกษาศาสตร์ สาขาการสอนวิทยาศาสตร์ค่ะ
ข้อ สาม ประวัติการทำงาน รางวัลที่ได้รับ และเป้าหมายในการทำงานค่ะ
ประวัติการทำงานคุณครูเข้ารับราชการที่โรงเรียนวัดล่างจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส และปัจจุบันได้ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนวัดดอนทองนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราเหมือนกัน เป็นโรงเรียนระดับประถมขนาดใหญ่พิเศษนะคะ รางวัลที่ได้รับจริงๆก็มีมากมาย แต่เอาที่ภูมิใจที่สุดก็ต้องเป็นรางวัลครูต้นแบบทักษะชีวิตในระดับประเทศเลยค่ะ ส่วนเป้าหมายในการทำงานของคุณครูต้องบอกว่ามันคือเด็กค่ะ เป้าหมายของเราคือความสำเร็จของเด็กค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวชี้วัดที่บ่งบอกได้เลยว่าเราพัฒนาเขาไปในแนวทางไหน และมันคือความสำเร็จของเราจริงๆ และเราจะภูมิใจทุกครั้งเลยที่เด็กๆกลับมาแล้วบอกว่าคุณครูหนูไปเรียนอันนี้นะคะ หนูเรียนแล้วได้ผลอย่างนี้นะคะ นี่คือความสำเร็จที่แท้จริงของคุณครูเลยค่ะ
ข้อ สี่ คุณธรรม จริยธรรม อุดมคติ ปรัชญาที่ครูยึดถือเป็นแนวทาง และมีบุคคลใดเป็นต้นแบบ
คุณธรรมจริยธรรมของคุณครูที่ยึดถือมาตั้งแต่เริ่มเข้ามาเป็นคุณครูนะคะ ก็คือพรหมวิหารสี่ค่ะ ความเมตตา รัก ปรารถนาดีต่อเขานะคะ ความกรุณา รู้จักช่วยเหลือ อยากช่วยเหลือนะคะ ในทุกด้านที่เราพอช่วยได้นะคะ มุทิตา การยินดีทุกครั้งที่เห็นคนอื่นมีความสุข แม้กระทั่งเด็กนักเรียนแค่มาบอกเราว่าคุณครูหนูเรียนจบแล้วนะ นั่นก็คือความยินดีของเราในก้าวหนึ่งแล้ว แล้ววันหนึ่งที่เขามีงานทำ มีครอบครัวที่ดี นั่นก็คือความสำเร็จ นั่นก็คือมุทิตาของคุณครูแล้วล่ะค่ะ อุเบกขาคือการมีใจเป็นกลาง ต้องยอมรับว่าในขณะที่สอนเนี่ย เด็กนักเรียนในห้องเราทุกคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันเนาะ ไม่ได้มีพื้นฐานมาแบบเดียวกันนะคะ ดังนั้นน่ะเราจะทำยังไงให้เราสามารถวางใจเป็นกลาง ไม่รักใครมากเกินไปจนเกิดอคติกับอีกคนนึงอย่างเงี้ยค่ะ รู้จักการช่วยเหลือนักเรียนด้วยด้วยใจจริงนะคะ สำหรับอุดมคติของคุณครูก็อย่างที่บอกแหละค่ะ เข้าใจเด็กเขาให้ได้มากที่สุด สอนด้วยใจ เข้าใจ เขาเราจะรู้ค่ะว่าเราควรสอนเขาไปในทางไหนนะคะ สอนด้วยใจหมายความว่าใช้ใจในการคุยกับเด็ก ต้องยอมรับว่าปัจจุบันนะคะ เด็กเปลี่ยนไปมากค่ะ เปลี่ยนไปจากวันแรกที่คุณครูรับราชการมานะคะ เด็กปัจจุบันมีการเข้าถึงสื่อเทคโนโลยีมาก และการเข้าถึงสื่อเนี่ยแหละทำให้หลายๆคนอาจจะมองว่าเด็กเดี๋ยวนี้สอนยากเนาะ แต่จริงๆถ้าเราเข้าใจเขาแล้วเราได้ใจเขาอะ เด็กสามารถพูดได้ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าจากที่สอนมาเนี่ย พยายามเอาใจเข้าไปสอนก่อน เราไปอยู่ในใจเขา เมื่อไหร่ที่เรานั่งในใจเด็กได้ วันนั้นล่ะค่ะ การสอนของเราจะง่ายมาก แต่ถ้าเราไม่สามารถเข้าไปอยู่ในใจเขาได้อะ เขาก็เหมือนจะปิดประตูกั้นเราอยู่ตลอดเวลา ไม่โอเคกับครูคนนี้ ก็จะนั่งเรียนไปอย่างนั้น สุดท้ายแล้วทั้งการเรียนก็ไม่ได้ ทั้งสภาพจิตใจเขาก็ไม่พร้อม วันนั้นก็คือการสอนที่ไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นหัวใจสำคัญคือการเข้าไปนั่งในใจของเด็กให้ได้ค่ะ สำหรับบุคคลต้นแบบของคุณครูนะคะ ก็เป็นใครไปไม่ได้เลย ก็เป็นคุณครูท่านหนึ่งเนาะ ซึ่งปัจจุบันท่านก็ไม่ได้อยู่บนโลกนี้ละนะคะ ท่านเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ แต่ว่าท่านสอนเด็กด้วยใจจริงๆ ใน ใน ในตอนเล็กๆอะค่ะ ที่คุณครูเรียนหนังสือเนี่ย เราอะมีความอยากเรียนกับเพื่อน แต่ฐานะทางบ้านเราไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่คุณครูท่านเนี้ย หนูไม่เข้าใจในห้อง คุณครูสอนพิเศษหนูได้ แต่คุณครูไม่เก็บตังค์นะ แต่มีข้อแม้ว่าหนูต้องมาเรียนทุกวัน เนี่ยแหละ แล้วเขาก็ค่อยๆสอนเรามาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเขาก็เฝ้าดูการเจริญเติบโตเราจนเราบรรจุเป็นข้าราชการเขาก็คือมีความสุข ดังนั้นเขาคือ the best ในการดำรงชีวิต เขาสอนให้เรารู้ว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ย เขาได้เข้ามานั่งในใจใครสักคนอ่ะ เขาจะสอนเราง่ายมากเลย เขาจะพูดยังไงก็คือเราจะฟังและเราจะเชื่อ และเราก็จะคิดตาม แต่เขาจะเป็นคนที่ไม่ได้บอกให้เรา เธอต้องไปทางนี้นะ คิดเองลูก ถ้าหนูทำแบบเนี้ยมันจะดีไหม จะสอนให้เราคิดค่ะ เพราะเขาบอกกับเราเสมอว่าเขาไม่มีทางอยู่กับเราได้ตลอด ดังนั้นคนเดียวที่คิดและตัดสินใจได้คือเรา นี่คือต้นแบบในการดำรงชีวิตที่ดีเลยค่ะ
ข้อ ห้า เทคนิคการสอนใดที่ใช้แล้วนักเรียนให้ความสนใจและมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีค่ะ
คงจะเป็นการสอนแบบร่วมมือร่วมใจ ในที่นี้หมายความว่ายังไงด้วยความที่มันเป็นวิทยาศาสตร์เนาะ ดังนั้นอ่ะการสอนโดยตั้งแต่แรกเริ่มเลย จุดประสงค์นักเรียนต้องเข้าใจวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร เมื่อนักเรียนรู้จุดประสงค์แหละ รู้ปลายทางแล้วว่าสุดท้ายอ่ะผลจะต้องเกิดอะไร จะต้องไปถึงไหน แล้วลงมือปฏิบัติไปด้วยกันนะ คิดสิคะว่าวันเนี้ยปัญหาของเราในการเรียนคืออะไร อ่า แล้วเราจะตั้งสมมติฐานได้ยังไง ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม ตัวแปรควบคุมเนี่ยสำคัญมากสำหรับวิทยาศาสตร์เลยนะคะ และลงมือปฏิบัติ ไอ้ขั้นตอนนี้แหละค่ะ เป็นขั้นตอนที่มันจะเกิดความวุ่นวายในห้องมาก จะเป็นช่วงเวลาที่เด็กเขาได้ลงมือทำ เขาจะได้คุยกัน ดังนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้สำหรับคุณครูเลยจะไม่ค่อยที่จะให้เด็ก เงียบ จะปล่อยให้เขาได้คุยกันอย่างอิสระเลย แต่ในบางกิจกรรมที่มันอันตราย เราก็มีความดุ ดุเพราะอะไรคะ เราทำให้เขาเห็นนะคะว่าถ้าถ้ามัน พลาดขึ้นมามันจะเกิดอะไรบ้าง ถ้า หนูไม่ฟังคุณครู แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไรในการทดลองที่มันอันตรายนะคะ
ข้อ หก คุณลักษณะหรือสิ่งใดในตัวครูนะคะ ที่ทำให้ประสบความสำเร็จค่ะ
ในความคิดของคุณครูนะคะ คุณลักษณะหรือสิ่งในตัวเองที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้ ก็คือความตั้งใจมากกว่าค่ะ เราตั้งใจกับทุกเรื่อง ตั้งใจที่จะสอนเขา ตั้งใจที่จะช่วยเหลือเขา ตั้งใจที่จะดูแลเขา ตั้งใจที่จะรักเด็ก นะคะ อันเนี้ยคือความ รู้สึกว่าเมื่อเราตั้งใจจะทำอะไรแล้วอะค่ะ เราจะทำสิ่งนั้นออกมาด้วยความเต็มที่เนาะ
ข้อ เจ็ด ปัจจัยที่ส่งผลให้ครูได้รับความสำเร็จในวิชาชีพครูค่ะ
ปัจจัยที่ส่งผลให้คุณครูได้รับความสำเร็จในวิชาชีพครู ความสำเร็จของคุณครูอย่างที่บอกค่ะ มันคือเด็ก ดังนั้นปัจจัยของคุณครูก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็ก เด็กสามารถเดินออกจากห้องแล้ว เจอคุณครู คุณครูคะ หนู เข้าใจแล้ว ทำไมคุณครูถึงบอกว่า ไอติมมันหลอมเหลวนะ มันไม่ใช่ละลาย เพราะสถานะของสารมันเป็นอย่างเงี้ย เขาสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ คุณครูหนูรู้แล้ว ทำไมพืชต้องคายน้ำ อย่างเงี้ยค่ะ มันคือสิ่งที่เขาสามารถเอาไปดู เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ หรือแม้กระทั่งการไปเรียนต่อแล้วประสบความสำเร็จได้นะคะ นั่นก็คือความสำเร็จของเราละ
ข้อ แปด สมมุติว่านักเรียนไม่สนใจเรียนในวิชาที่ครูสอน หนีเรียน ไม่ส่งงาน ครูมีเทคนิคในการแก้ไขปัญหาอย่างไรคะ
โอ้ อันนี้ต้องบอกว่า เจอมาค่ะ กับโรงเรียนขยายโอกาสที่ไปบรรจุครั้งแรกเลยเนาะ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เด็ก ด้วยพื้นฐานของสภาพสังคมณบริเวณตรงนั้นเนาะ ก็จะเป็น สังคมที่เคลื่อนย้ายอยู่ตลอดเวลา เป็นเมืองแห่ง เขาเรียกว่าอะไร อุตสาหกรรมเนาะ ดังนั้นเด็กก็จะย้ายเข้ามา ย้ายออกไปตามผู้ปกครอง เดี๋ยวย้ายโรงเรียนนี้ ย้ายโรงเรียนนี้ ดังนั้นน่ะ สภาพของเด็กก็จะไม่นิ่ง หนึ่งละ สอง สภาพสังคมในปัจจุบันต้องยอมรับว่านอกจากสื่อแล้ว อบายมุขสิ่งเสพติดเข้ามาในตัวเขาค่อนข้างเยอะมากเลย ดังนั้น ช่วงแรกๆเนาะที่คุณครูไปสอนเนี่ยค่อนข้างที่จะโอ้โฮหนักสำหรับเราในตอนนั้นที่ไปบรรจุเนาะแต่เราก็กลับมานั่งคิดเนาะว่าเราจะต้องอยู่ที่เนี่ยจนกว่าเราจะได้ย้ายไปไหนเราต้องอยู่กับเขาเราจะทำยังไงให้สภาพตรงเนี้ยมันดีขึ้นให้ได้อย่างน้อยๆก็แค่เด็กในห้องเราก็ได้ค่ะในห้องที่คุณครูประจำชั้นคุณครูก็คิดแค่นั้นในสมัยนั้นคือประจำชั้นมสามนะคะแล้วมสามเนี่ยเป็นชั้นสูงสุดของโรงเรียนนั้นซึ่งเด็กเขาจบมสามแล้วเขาจะต้องไปต่อที่อื่นเพราะโรงเรียนขยายโอกาสมีถึงแค่มสามนั้นน่ะมันเป็นความท้าทายว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เด็กไม่หลุดออกจากการศึกษาเพราะว่าจากการไปดูที่โรงเรียนนั้นนะคะคือพอไปสอนเนี่ยเราก็เริ่มศึกษาแล้วว่าเด็กจบจากที่เนี่ยจะไปเรียนต่อไหนในเมื่อเด็กเขาไม่ได้ไม่ได้เก่งเหมือนโรงเรียนใหญ่ๆเขาไม่ได้มีความตั้งใจเรียนเหมือนเด็กในเมืองอย่างเงี้ยค่ะแล้วสภาพสังคมสภาพเศรษฐกิจณปัจจุบันของที่บ้านเขามันไม่ได้พร้อมค่ะบางคนคือกลับไปบ้านเนี่ยจะต้องดูแลน้องจะต้องทำงานบ้านจะต้องไปหาเงินจะต้องไปขายของตามตลาดนัดบ้างตามสี่แยกไฟแดงบ้างอันเนี้ยคือสิ่งที่บ้านเด็กเป็นนะคะไปตกปลาเพื่อหากับข้าวมากินเย็นนั้นไม่งั้นไม่มีกับข้าวกินอันนี้คือปัญหาของเด็กๆที่เราพบเจอณตอนนั้นซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนาะก็มานั่งคิดแล้วว่าเราจะทำยังไงกับโจทย์ปัญหาที่ในความคิดณตอนนั้นนะคะยากมากเลยสำหรับเราก็เลยมานั่งคิดว่าตัวเองอะทำไมถึงเรียนทำไมเราถึงอยากเรียนทำไมเราถึงมีแรงผลักดันว่าเราจะต้องเรียนก็เลยเริ่มที่จะคุยกับเด็กยอมรับเลยค่ะว่าช่วงแรกๆก่อนก่อนที่จะเรียนวิทยาศาสตร์เปิดเทอมแรกๆอะจะยังไม่ได้อัดเนื้อหาอะไรเลยเพราะว่าถ้ายิ่งเด็กขึ้นมาจากชั้นใหม่เนี่ยเราควรจะได้ใจเขาก่อนคุณครูก็จะเอาวิชาแนะแนวเนี่ยเข้ามาช่วยเนาะรู้จักเด็กทำความเข้าใจเด็กเพื่อที่เราจะเข้าใจความแตกต่างของเด็กแต่ละคนได้รู้พื้นฐานที่บ้านรู้พื้นฐานครอบครัวของเด็กแล้วเอาเราอะไปนั่งในใจเขาให้ได้เพราะถ้าเราไม่ได้นั่งในใจเขาอะเราจะไม่สามารถหยุดอะไรได้เลยและยิ่งเด็กมัธยมต้นเป็นช่วงแห่งการอยากรู้อยากลองดังนั้นอะไอ้ช่วงอยากรู้อยากลองเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ถ้าเราไม่ได้นั่งในใจเขาอะเราจะไม่สามารถคำเดียวแล้วหยุดเขาได้เลยซึ่งโอ้โฮแรกๆยอมรับเลยค่ะทั้งดุทั้งอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่เราไม่เคยชอบอะแต่เราทำแล้วผลปรากฏเด็กก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ฟังเราสักเท่าไรจนวันหนึ่งที่เรามานั่งแล้วก็แบบถามเขาตรงๆเลยครูต้องทำยังไงกับหนูครูถึงจะสามารถอยู่กับหนูได้เพราะคุณครูได้รับมอบหมายให้มาประจำชั้นหนูนะจะต้องอยู่ด้วยกันนะหนึ่งปีการศึกษาเราจะต้องอยู่ด้วยกันแล้วเราจะอยู่ด้วยกันยังไงอืมเด็กเขาก็นิ่งไปพักหนึ่งเขาก็ไม่ได้มีคำตอบให้คุณครูค่ะคุณครูก็กลับบ้านแล้วก็นอนคิดเลยว่าโอเคฉันจะลองปรับตัวใหม่ฉันจะเป็นเพื่อนฉันจะเป็นพี่ฉันจะเป็นคนที่เขาต้องการ เริ่มรับฟังค่ะ รับฟังปัญหา วันนี้เรานั่งมองเด็กคนเนี้ย ทำไมวิชานี้เขาถึงชอบออกนอกห้องเรียนจัง มันเกิดอะไรขึ้น กลางวันว่างๆมาคุยเล่นกับครูหน่อยนะ ครูเหงา ซึ่งจริงๆเราไม่ได้เหงาหรอกค่ะ เราก็มีงานอื่นที่ต้องรับผิดชอบ แต่เราแค่อยากที่จะคุยกับเขา เพื่อที่จะตะล่อมถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น และเมื่อได้เรียกเขามาคุยอะค่ะ เราก็พบว่าเขามีพื้นฐานทางด้านจิตใจณวันนั้นไม่ได้โอเคสักเท่าไหร่กับคุณครูนะคะ เราก็เริ่มปรับ แต่เราต้องยอมรับค่ะ การปรับครูด้วยกันมันยากมาก เราเริ่มปรับเด็กค่ะ เราคุยกับเด็กในห้องเราพอแล้วว่าควรทำอะไร แล้วพอคุยแล้วเด็กเขาโอเคแล้ว เราเริ่มได้ใจเด็กคนนี้แล้ว เราก็เลยรู้แล้วว่าเนี่ยคือแนวทางที่เราควรทำละ เราควรคุยกับเด็กให้มากขึ้น อยู่กับเขาให้มากขึ้น ก็กลายเป็นว่าทุกช่วงกลางวัน สอนเด็กมัธยมเหมือนเด็กประถมเลยค่ะ หนูมาอยู่กับคุณครูนะลูก เรามาช่วยกันทำงาน หนูขาดวิชานี้เรามาช่วยกัน จนทำให้เด็กคุณครูเนี่ย จากที่ จากที่ปีแรกนะคะ ที่ไปบรรจุเนี่ย เด็กจบ แล้วมีเด็กที่ไม่จบการเรียน ห้า คน ซึ่งเป็นความคิดที่คุณครูคิดว่าเด็กพวกนี้ห้าคนเขาต้องมาเรียนซ้ำอะ ถ้าเป็นเราเราก็ไม่อยากเรียนซ้ำ เราก็เลยคุยกันทั้งห้าคน แล้วก็ลองมาตั้งใหม่ ปีถัดไปยอมรับค่ะว่ามีเด็กขึ้นมาใหม่ แล้วก็หลุดอีกสองคน แล้วก็ค่อยๆพัฒนาจนณปีสุดท้ายก่อนที่จะย้ายมาอยู่โรงเรียนวัดดอนทองเนี่ย เด็กจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเด็กก็มีที่เรียน เด็กมีจุดหมาย เด็กบางคนที่ไม่ได้มี ไม่ ไม่ได้เรียนเก่งสักเท่าไหร่ เขาก็มีที่เรียนที่เหมาะสำหรับเขา ไม่มีเงินที่จะเรียน เขาก็มีที่เรียนที่รองรับที่มันไม่ต้องใช้เงินมากมาย ทำงานได้ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็คุยค่ะ ต้องหาคอนแทคให้ได้มากที่สุดเลย คุณครูคือต้องเป็นทุกอย่างให้เขาแล้วอะ เพื่อที่อนาคตเขาจะโอเคนะคะ ดังนั้นการจัดการกับเด็กที่หนีเรียน ไม่ทำงาน ไม่ส่งงาน คุยค่ะ นี่คือปัจจัยสำคัญ คุยให้โอกาส
ข้อ เก้า คำแนะนำหรือข้อคิดสำหรับนักศึกษาสำหรับผู้ที่ต้องการมาเป็นครูค่ะ
การมาเป็นครูเนี่ย คารุแปลว่าหนักเนาะ ดังนั้นคุณครูอยากจะให้นักศึกษาทุกคนที่เรียนอยู่ณตอนเนี้ยเข้าใจถึงภาระอันหนักหน่วงที่จะต้องเกิดขึ้น แต่จงมองมันเป็นความสุขค่ะ เพราะเด็กคือผ้าขาว วันนี้เขาอาจจะเลอะสีที่เราไม่ต้องการ แต่เราอะจะท้าทายยังไงที่จะพาเขาอะกลับมาในสีที่เราต้องการได้ เรารักเขา คุณครูก็เชื่อว่าเด็กจะรักเรา เราให้โอกาสเขา วันหนึ่งเขาก็จะให้โอกาสเราในการเปิดใจรับฟังเรา แล้วเรียนไปกับเราได้ ไม่ดุจนเกินไป รู้จัก เล่นแต่ก็ต้องอยู่ในขอบเขตของเราในการเป็นครู การวางตัวคือสิ่งสำคัญค่ะ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยคุณครูหลายคนเนาะอาจจะใช้ความสนิทสนมแล้วเล่นกับเด็กแต่ลืมวางตัวเลยทำให้บางครั้งเนี่ยเด็กพอเล่นมากๆเขาอาจจะเผลอค่ะ ดังนั้นเราต้องวางตัวให้ถูกต้องนะคะ การแต่งกายก็สำคัญสำหรับคุณครูเลย
ข้อ สิบ คำแนะนำสถาบันที่ผลิตครูค่ะ
คำแนะนำสำหรับสถาบันที่ผลิตครูนะคะ สถาบันที่ผลิตครูทุกที่ล้วนก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันในการพัฒนานักศึกนิสิตนักศึกษาเราให้สามารถผลิตนักศึกษาที่ดีและมีคุณภาพได้ ซึ่งจุดมุ่งหมายหลักของการพัฒนานักศึกษาที่ดีก็คงจะต้องให้นักศึกษาฝึกการเขียนแผนให้ได้ แล้วก็ลงมือปฏิบัติก็คือได้ลงมาสอนเด็กจริงๆนะคะ เพราะว่านักศึกษาส่วนใหญ่จากที่สังเกตมาเนาะจากการที่คุณครูได้เป็นคุณครูพี่เลี้ยงด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่านักศึกษาส่วนใหญ่พอลงได้มาสอนเด็กแล้วเนี่ยจะขาดความมั่นใจความกล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็บางครั้งอาจจะควบคุมชั้นเรียนไม่ได้นะคะ ซึ่งถ้าเด็กๆได้ลงมาฝึกสอนบ่อยๆนะคะ หรือลงมาเป็นผู้ช่วยครูอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถพัฒนานักจิตนักศึกษาที่ดีและมีคุณภาพได้ ซึ่งตัวคุณครูเองแล้วก็มั่นใจเลยค่ะว่าทุกสถาบันทุกมหาวิทยาลัยสามารถผลิตครูหรือนักศึกษาที่จบออกมาได้อย่างมีคุณภาพอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ